กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับก็วันนี้มีพระสวยๆนำมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับปลายทางนะครับบวก50 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็โทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกนะครับจะเป็นพระกุเนื้อชินนะครับองค์นี้เป็นพระกุเนื้อชินนะครับ กุสีเทพหรือกุไม่แน่ใจนะครับก็เรียกชินราชพิมพ์ร่มโพนะครับ ชินราชพิมพ์ร่มโพนะครับเนื้อชินตะกัวนะครับเนื้อชินตะกัวนะครับ เพชรบูรณ์นะครับผมเพชรบูรณ์นะครับ สวยๆเลยนะครับพระกุจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมี2องค์นะครับสำหรับพระพิมพ์ร่มโพนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะฮะเนื้อออกเหลืองๆนะครับเหลืองๆนะครับพิมพ์ทรงดีนะครับพิมพ์ทรงดีซุ้มแขนลึกๆนะครับ ซุ้มแขนลึกๆได้เหลี่ยมได้มิติแบบนี้นะฮะใส่กรอบพร้อมห้อยพร้อมบูชานะครับใส่กรอบพร้อมห้อยพร้อมบูชาเลยนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะด้านหลังนะครับจะมีพวกรอยปูไตรอยกาบหมากรอยปีรอยแยกต่างๆแบบนี้ดูธรรมชาติดีนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้เนื้ออัปปาก้านะครับสวยๆครับมีจานนะครับ หน้าตาติดคมชัดนะครับเส้นริ้วจีวรสวยเดิมนะครับเส้นริ้วจีวรสวยเดิมนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับผิวตึงๆครับนะ มีรอยจานเต็มสูบนะครับ มีรอยจานเต็มสูบนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ สวยมากนะครับองค์นี้นะครับต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กแข้งตรงนะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับหน้าตายิ้มสวยเลยหลวงพ่อนะครับ ซองแขนลึกๆลงไปแบบนี้ฮะเส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับขึ้นเกล็ดกระดีหูปิงนะฮะขึ้นเกล็ดกระดีหูปิงนะครับพระสวยนะครับ สำหรับจอบเล็กนะครับมีมาแบ่งปัน2องค์นะครับจอบเล็กนะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับผมอันนี้องค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับองค์ที่2องค์นี้ก็สวยนะครับ อาจจะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับพิมพ์เดียวกันนะครับเนื้ออาจจะโดนเหงื่อโดนใครโดนใช้มาบ้างนะครับโดนเหงื่อโดนใครโดนใช้มาบ้างนะครับ พิมพ์ลึกๆนะครับเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับผมเนื้อสวยจัดจ้านนะครับเนื้อสวยจัดจ้านเลยนะครับ พิมพ์ตรงดีนะครับพิมพ์ตรงดีนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับมี2องค์นะครับแบ่งปัน2องค์นะครับ EP นี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้แร่ดอกมะขามสวยมากนะครับแร่ดอกมะขามสวยมากนะครับซุ้มแขนลึกๆนะซุ้มแขนลึกๆนะครับพิมพ์ดีนะครับพิมพ์ดีนะครับ ดูนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับดูแร่ดอกมะขามนะครับแร่ดอกมะขามสวยงามแบบนี้เลยนะครับแร่ดอกมะขามสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นะครับผมซุ้มกอนะครับต่อไปจะเป็นพระรอดนะครับพระรอดมหาวันนะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับพระรอดมหาพวันพิมพ์ต้อนะครับ เนื้อแกร่งนะครับเนื้อแกร่งนะครับเนื้อแกร่งเนื้อสวยนะครับมาคราบรักราดำสภาพสวยเดิมเลยนะครับอันนี้นะฮะคราบรักราดำสภาพสวยเดิมนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับต่อไปจะเป็นพระรอดมหาวันพิมพ์เล็กนะครับเนื้อเขียวนะครับเนื้อเขียวจะหายากนะครับ เนื้อเขียวจะหายากนะครับเนื้อสวยด้วยนะครับองค์นี้นะฮะได้เนื้อเขียวได้เนื้อสวยนะครับเนื้อเขียวมอยนะครับสวยงามเลยนะครับองค์นี้นะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะครับรายการเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับข้างยันนะครับพิมพ์ข้างยันนะครับพิมพ์ข้างยันสวยๆแบบนี้ฮะมีรอยจานนะครับมีรอยจานเต็มสูตรเลยนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับสมเด็จสังฆราชแพรนะครับวัดสุทัศน์นะครับ มีแตกมีตอกหมายเลขนะครับ253นะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเลยนะครับ เนื้อสวยมากนะครับชอบแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับผมขอบคุณครับ